ร้อนแรงต่อเนื่องซาเลเย่บุกแซงอินแบง 3-1 เซต ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะซาเลเย่ทีมของสองสาวดาวตบทีมชาติไทย ยังคว้าชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องเป็นนัดที่ 6 ติดต่อกันในลีกตุรกี การแข่งขันเตอร์กิสวอลเลย์บอลลีกฤดูกาล 2022-23 นัดที่ 15 เกมนัดที่ 2 ของเลกที่ 2 วันที่ 21 มกราคม 2566 ที่บาสเคนวอลเลย์บอลฮอลล์กรุงอันคาราระหว่างอินแบงเจ้าบ้านทีมอันดับ 14 ที่แข่งไปแล้ว 14 เกม และยังไม่ชนะใครพบกับซาลิเย่เบเลดิเยสปอร์ซาลิเย่ของฮาซานเชลิกอยู่ในช่วงฟอร์มเข้าฝักผลงานยอดเยี่ยม ชนะมาแล้ว 5 เกมติดต่อกัน รวมถึงเกมนี้ชัชชุอรโมกศรีหัวเสาทีมชาติไทย ได้ลงสนามเป็นตัวจริง ส่วนอัชราพรคงยศกับคิมเบอรี่เดรฟนีออกบีหลังทีมชาติเยอรมนีเป็นตัวสำรอง แต่เกมนี้เซตแรกเจ้าบ้านกลับเป็นฝ่ายที่เล่นได้ดีกว่า เอาชนะไปได้ก่อน 25-23 นำ 1-0 เซตทำให้ในเซต 2 ซาริเย่ต้องส่งทั้งอัชราพรและเดรฟนีออกลงสนาม ก่อนที่สุดท้ายจะเป็นฝ่ายแซงกลับมาเอาชนะไปได้ใน 3 เซตหลังที่คะแนน 25-11 25-18 และ 25-13 สรุปผลอินแบงแพ้ซาลิเย่เบเลดิเยสปอร์ 1-3 เซต 25-23 25-23 11-25 18-25 และ 13-25 เดรฟนีออกที่ลงมาเป็นตัวสำรองทำแต้มไปได้ 21 คะแนน สูงสุดในเกมนี้ รองลงมาเป็นชัชชุอรโมกศรีที่ตกไปได้ทั้งหมด 20 คะแนน ส่วนอัชราพรทำไปได้ 2 คะแนนซาริเย่คว้าชัยชนะเป็นนัดที่ 5 ติดต่อกัน และเกมนี้เก็บไปได้ 3 คะแนนเต็ม รวมผลงานชนะ 8 แพ้ 7 มี 21 คะแนน รั้งอันดับ 7 และนัดต่อไปจะกลับไปเล่นในบ้านพบกับเฟเนบาเช ในวันที่ 27 มกราคม 2566 เวลา 18 นาฬิกา ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก SMM Sport อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ